สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อั๋นเอาตัวสิบประตู ออโต้ในราคาผ่อนเบาๆ มาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับ ถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดตหรือว่าตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้ต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลย เรามาเริ่มรับชมตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า MITSUBISHI TRITON นะฮะ สองจุดห้า GLS นะฮะเป็นตัวรถปี สิบสอง นะครับซึ่งถ้าเกิดเราลองดูแล้วว่ารถที่ใช้งานทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่คนนิยมเป็นออโต้ซะเยอะนะฮะเพราะว่าอะไรในเรื่องตัวการขับขี่ที่มันสะดวกสบายไปไหนกับเราก็ได้แล้วก็ไม่เมื่อยด้วยนะฮะเราจะขับก็ได้แฟนเราก็จะขับก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยรถเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบเจอยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจกลับบ้านให้ด้วยนะครับไฟหน้าก็จะเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดานะฮะแต่หมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อดีกว่าสำหรับตัวเครื่อง สองจุดห้า นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว วี จี Turbo นะฮะ เครื่องเดิมนะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคันหน้านะฮะรอยเม็ดองเม็ดอาร์คต่างๆพวกนี้เนี่ยคมกริบเลยนะฮะชัดเจนนะครับถ้าเกิดพวกแบบตัวรถที่เป็นโฉมแบบนี้ไม่สวยจริงไม่ดีจริงอ่านไม่เอาเข้ามาขายที่ร้านเราแน่นอนครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก่อนออกจากร้านอ่านก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็คลีนนิ่งให้กับคุณลูกค้าใหม่หมดทุกจุดนะฮะก่อนส่งมอบอีกรอบหนึ่งนะครับรถสภาพพร้อมใช้งานทันทีครับอันนี้คือในส่วนตัวบอดี้ด้านหน้าเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อครับ สำหรับในส่วนของรถตัวสูงเนี่ยก็จะมีตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็แม็กเนี่ยก็จะเป็นตัวอลลอยนะฮะแต่ว่ายางเนี่ยจะมีการเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะฮะใส่เป็นตัวของ Bridgestone ไว้ให้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนี่ก็อยู่ตรงแก้มข้างนะฮะกระจกมองข้างก็จะเป็นการตัดด้วยโครเมียมนะฮะมือเปิดทั้งสี่บานแล้วก็เบ้ารองมือก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับตัวบันไดข้างมีให้กันกระแทกด้านข้างนะครับการทรงกันสาดอะไรพวกนี้มีมาให้ครบหมดนะฮะเพราะนั้นในเรื่องตัวการขึ้นโดยสารอะไรพวกนี้เนี่ยสบายๆอยู่แล้วนะครับส่วนสำหรับคันนี้เนี่ยอีกอย่างที่มันมีมาให้นะฮะตรงนี้ถือว่ามันดีเลยนะครับก็คือตัวปิดด้านหลังแบบนี้นะครับตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นแบบไฮดรอลิกหรือว่าเป็นตัวแบบไฟฟ้าเพราะนั้นในเรื่องตัวการควบคุมหรือว่าในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยง่ายนะฮะแล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะครับสมมุติว่าเรากลับบ้านในช่วงของต่างจังหวัดอาจจะมีขนคงขนของอะไรพวกนี้เราก็ใส่ไว้ท้ายกระบะตรงนี้ได้สบายๆเลยนะครับคราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันบ้างครับ สำหรับในส่วนของตัวฝาท้ายนะฮะฝาท้ายเดิมนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะฮะโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับแล้วก็ส่วนของตัวกันชนด้านท้ายก็มีตัวไฟทับทิมแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดนะฮะตรงนี้เนี่ยตัวที่เป็นปิดฝา ด้านบนเนี่ยจะมีตัวล็อกไว้ให้ อันนี้ถือว่าดีมากนะครับเพราะเวลาการคงการของอะไรพวกนี้เนี่ยแต่อันชอบอยู่อย่างหนึ่งคือปกติมันจะมีแบบเป็นตัวผ้าใบคลุมที่เป็นตีนตุ๊กแกนะครับอันนั้นก็ถือว่าใช้งานได้แต่ถ้าเกิดเอาแบบทีเดียวแล้วจบเลยอ่ะแนะนำเป็นแบบนี้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นตัวระบบไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับโอเคนะฮะเรียบร้อยสำหรับในส่วนของตัวด้านในนะครับก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กก็จะมีเฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับแล้วก็คอนโซลกลางเนี่ยนะฮะตัวเครื่องเล่นตรงนี้เนี่ยมันต้องกดค้างไว้สองวินะฮะ พวกในเรื่องตัวจอทัชสกรีนทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติหมดนะครับในวงเนวีอะไรพวกนี้มีมาให้ก็ถ้าเกิดเราพูดแบบง่ายๆเลยฮะมันเป็นตัวท็อปของขับเคลื่อนสองล้อนะครับแล้วก็ตัวแอร์ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะฮะแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับเครื่องเล่นก็จะเป็นตัว ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม อะไรพวกนี้ทั่วไปแล้วก็สับตัวเกียร์นี่ก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับสามารถ change เล่นแบบ manual ได้อันนี้เนี่ยถือว่าดีมากเลยในส่วนหนึ่งคือสำหรับตัวรถที่ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเนี่ยและเป็นสิบประตูตัวสูงในเรื่องตัวการใช้งานในครอบครัวตรงนี้คือเราจบแล้วเบาะนิ่มนั่งสบายภายในกว้างนะฮะแล้วก็ขับสนุกด้วยนะครับส่วนสำหรับกระจกนะฮะก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับมองข้างแล้วพับกระจกมองข้างนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันส่วนแบบตัวควบคุมไอที่ปิดฝาท้ายตัวแคริบอยเนี่ยนะฮะมันจะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยให้กล้องอินเสิร์ตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนของตัวเบาะนะฮะสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะมีตัวรูระบายความร้อนนะครับนั่งนิ่ม สภาพค่อนข้างที่จะสวยมากนะฮะเพราะนั้นเนี่ยสำหรับคันนี้ตัวปีสิบสองเนี่ยนะฮะตัวไมเลจจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบ กิโล ถือว่าใช้งานไม่เยอะเลยนะครับเพราะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้จบแล้วสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเราไปสุ่มกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับกันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ โอเคครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะในส่วนของตัวสี่ประตูตัวสูงออโต้น่าใช้นะครับในช่วงของพฤศจิกาเนี่ยมันก็กำลังจะใกล้ๆสุดสิ้นปีหกสี่แล้วสำหรับพี่ๆนะฮะที่น่ารักของทุกคนนะฮะใครที่กำลังดูไว้ว่าเราอยากจะมีแผนออกรถสักคันหนึ่งรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับสุดท้ายนะฮะสำหรับตัวไททัน สองจุดห้า จี แอล เอส คันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สิบสอง นะฮะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ แล้วก็สำหรับภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ มีตัวโปรโมชั่นเสริมตรงนี้แนะนำให้ครับ ถ้าเกิดใครออกรถภายในเดือนนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า ออก หกสี่ผ่อนหกห้า หรือว่าขับฟรี เก้าสิบ วัน ตรงนี้โคตรคุ้มอยู่แล้วนะฮะเพราะนั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ร้านนะครับสำหรับคลิปนี้อ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมารีวิวหรือว่าเข้าใหม่นั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ